นะได้คืบจะเอาศอกฉันยอมเป็นเมียยังไม่พอหรือยังไง
ไม่เอาเลยสองเติมเอาจมูกมาถูกแก้มซะเดี๋ยวนี้
ไม่
จะยอมไม่ยอมเนี่ย
ไม่ยอมเด็ดขาด
จะยอมหรือไม่ยอม
ไม่
ไม่ยอมไม่เด็กคนนี้ตาย มา
แหม ดูตั้งกล้องเตรียมไว้เต็มเลย
อิจฉาเขาอ่ะเฮ้ยเขาหอมแก้มกันแกก็ฉันมาดูดปากกันไหม กูไม่ได้แปรงฟันนะบาส
เออว่าแต่ เด็กคนนี้นะมีชื่อแล้วหรือยัง
พี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ตั้งชื่อด้วย
จ้ะ
เอ้ยมึงตั้งชื่อให้ลูกกูหน่อยสิ
ให้ใครตั้ง
มึงอ่ะ
ให้หมอฉันตั้ง
ตั้งเป็นหรือเปล่า
ตั้งเป็น
เคยตั้งแน่นะ
เมื่อวานยังตั้งตอนตีสามอยู่เลย
อะไรอะไรตั้งตอนตีสาม
แมวข้างบ้านมาคลอดลูก
แมวคลอดลูกเอออ๋อให้พ่อมาไปตั้งให้ ทำไมล่ะกูไม่เข้าใจกูก็ถามไง
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากถามอ่ะ
มาใกล้ๆ
อ้ายได้เด็กคนนี้ไม่มีอ่ะ
นี่ถ้าลูกกูโตไปหัวหมุนเป็นนกคู่นกคู่ทำไงเนี่ยตั้งเลย
ได้ได้ได้อ่าราชบุตรเก็บไว้ก่อน
มาดิ
ไว้ห่อตัวแก
โอ๊ยไอ้เอสทำแรงด้วยเอส
ใกล้ๆมาใกล้ๆพี่
เด็ก
เสียงความคิด
จูจีให้เจ็ดพงตั้งอ่า
ยอมยอมยอม
อ่าจูจียัง
เออ
จะจะตั้งยังใครตั้งแล้วนะ
เออตั้งเถอะมึงตั้ง
เด็กคนนี้มีบุญญาธิการมากนะพระองค์ท่าน
เออ
รอดตายกลางสมรภูมิรบใช่ไหม
อืม
คือต้องเป็น เด็กที่มีมีบุญบารมีมากใช่ไหมล่ะ
มึงต้องตั้งชื่อให้โดดเด่นเลยนะ
ต้องให้โดดเด่นเลย
เดี๋ยว ไอตอนแรกกูจะเอาไปเป็นเมียละ
ทำไมอ่ะ
กูเห็นแกะแล้วกูไม่เอาแล้ว เป็นไรเนี่ย
รอฟังชื่อลูก
เอามึงตั้งเลยไปยิงใจไหม
มีแก ทำไมทำงั้นล่ะ
เนี่ยเรื่องนี้กูรักมากกว่าอย่างนี้ เอาตั้งมา
เคลียร์เขาเสร็จยัง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เสร็จแล้วชื่อพวกลูกลูกชื่อพวกเนี่ยต้องให้โดดเด่นเนี่ย
ชื่อให้โดดเด่นให้คนรู้จัก
จะแกะตังเอส
องค์ราชบุตร
เออ
จิงโจ้
เออ มึงบ้าไหม
อ่ะไม่โดดเด่นเนี่ยกระโดดทั้งคืนน่ะ
เข้าใจคนละความหมายแล้วตั้งเป็นไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวตั้งให้
ตั้งมา
ต้องให้ตั้งชื่อให้แบบว่า ลูกเจ้าอ่ะใช่ไหมล่ะ
เออ
พวกท่านชื่ออะไร
ฟ้าประทาน
ฝาสถานราชบุตรใหญ่ชื่ออะไรไม่ต้องพูดพอแล้ว
พี่นุขอกระดาษทิชชู่หน่อย
ฝาสถาน
เออ
พ่อพ่อมันชื่ออะไรพ่อพวกท่านอ่ะ
ใคร
พ่อของพวกท่านอ่ะชื่ออะไร
ทิชชู่ใช่ไหม
ฟ้าสุเมธ
ฟ้าสุเมธแม่แม่พวกท่าน
โธ่
โธ่ หยิบ
ฟ้าใส
ฟ้าใสโอ้ตระกูลฟ้าทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไอ้บิ๊กบอกกูเมื่อกี้
เด็กคนนี้มีบุญญาธิการมากก้าวกระหม่อมฉันจะขอขนานนามองค์ราชบุตรว่า
เออ
ไอสัตว์เดรัจฉาน
โอ้ย โธ่ มึงเนี่ยเดี๋ยวกูเองนั่งมาเป็นไม่บอก
พงตั้งเป็นเหรอ
เออโธ่เป็น
ตั้งตอนไหน
ตอนที่เขาให้กูไปตั้งอ่ะ
ตั้งบ่อยไหม แต่งานจุดกูด้วยแล้วตั้งบ่อยไอ้นี่
ไม่กูดูแต่ซีรีส์ เด็กคนนี้เป็นลูกของข้าพเจ้าจะขอขนานนามเจ้าเด็กคนนี้ว่า ราชบุตรฟ้าขนอง สายเลือดเราสองคน
ราชบุตรฟ้าขนองครับ
สุดยอดมากพงท่าน
นำไปด้วย
ไปเลี้ยงราชครูไป
ฝากตน
ไป
เด็กคนนี้ให้ชื่อว่าโอรสฟ้าขนอง คงเป็นลูกพี่ และลูกน้องตามที่ผมร้องกล่าวขาน
เพราะตัวสายเลือดของวัชรินจะต้องมาสิ้นอีกคน
คันจมูก
ต้องรันทด
ยิ้มเลยสิ
อดทน เป็นเมียของคน หน้าด้าน
จะขอพา
น้ำมันหมดฉากเหรอ
เมียคนอื่น พาน้องแล้วไปขึ้นวิมานเดี๋ยวมา
อุ้มไหวแม่
ไหวไหวไหว
มีกล้ามแล้วเมื่อไหร่จะอุ้มไหวสักที
ไหว
<laughs> ไม่ให้อุ้ม
ตัวล้มเนี่ย
กลัวล้ม
ชมการแสดงกันต่อ